สวัสดีครับผมช่างโยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ Toyota ALPHARD 30 ปี 2023 นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับหน้าจอขนาด 11.6 นิ้วเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจอใหญ่นะครับมาพร้อมหน้ากากชุดใหญ่เลยนะครับมีปุ่มด้านล่างมีสวิตช์ไฟฉุกเฉินมาในชุดเลยนะครับนี่ใช้ได้ปกติทุกปุ่มนะครับไฟฉุกเฉินนะครับ ก็คันนี้ติดตั้งกล้อง 360 องศาเข้าไปด้วยนะครับกดดูกล้องที่หน้าจอภาพ 3 มิตินะครับ control กล้องแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ พื้นที่รอบรถนะครับชัดเจน calibrate ให้เนียนๆเลยนะครับแล้วก็ภาพ 2 มิติกดปุ่มนี้นะครับกล้องด้านหน้า กล้องด้านหลัง กล้องซ้ายครับเห็นล้อซ้ายกล้องขวา ปุ่มนี้ล้อซ้ายล้อขวาพร้อมกับพื้นที่รอบคันนะครับระบบออโต้เขาจะถอย ขึ้นกล้องหลังให้นะครับหมุนพวงมาลัยนะครับเส้นกะระยะเลี้ยวปกติ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เส้นเลี้ยวออกจากเกียร์ถอยขึ้นกล้องหน้าให้นะครับ ก็ มีระบบเซ็นเซอร์เดิมนะครับ ปุ่มพวงมาลัยสั่งเปิดกล้องได้นะครับปุ่มนี้ เปิดกล้อง ด้านหน้าจะมีกรวยอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ ด้านหน้าถอยหลัง หมุนพวงมาลัย ครับแล้วก็มาดูในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นสเปคท็อปสุดนะครับ RAM 8 ROM 256 CPU 8 Core ภาพ 2K นะครับประมวลผลไวแบบนี้เลยนะครับ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดแบบนี้นะครับ แต่ปุ๊บติดปั๊บนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับนี่เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด แต่ปุ๊บติดปั๊บนะครับ ประมวลผลไวสุดยอดนะครับตัวนี้ ก็ มาดูในส่วนของ Google Map นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ ร้านสิทธิเจริญซาว แบบนี้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลข 3902 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 3902
ใช้งานสองแอปพร้อมกันได้นะครับ แบบนี้นะครับ
ขออย่าลองเพลงสร้างนักเส้นแล้วกันครับพี่น้องครับขอเบิร์แก้วเราพี่น้องสารนะครับ
แล้วก็ ต้องการเข้าจอดหรือว่าออกจากซอยจะเทียบฟุตบาทก็เปิดกล้องขึ้นมาได้เลยนะครับกดปุ่มนี้นะครับจะขึ้นกล้องแล้วก็เลือกมุมมองกล้องที่หน้าจอได้เลยนะครับจะดูกล้องซ้ายกล้องขวากล้องหน้ากล้องหลัง
พิเศษผู้บ่าว ผู้สาวที่ยังบ่เคยสมหวังกับความรักกับเขาจักเทือนะครับผม
ดูสามมิติพื้นที่รอบรถสิ่งกีดขวางต่างๆจุดอับสายตาได้หมดนะครับ
พิเศษคนที่ เป็นตัวจริงไม่ได้เป็นได้แค่ของเล่นเขานะครับผม
ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ เรามีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ เรื่องการถอดประกอบรถยนต์ การติดตั้งจอ Android เดินระบบกล้อง 360 องศานะครับ ถอดประกอบแนบสนิทเหมือนเดิมไม่มีการแตกหักเสียหายแน่นอนนะครับ รถของท่านจะไม่มีรอยงัด ไม่มีรอยขีดข่วนต่างๆนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 081-775-7546 ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ